จากเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูแง่มุมทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างที่ทางเซ็นทรัลพัฒนาต่อยอดแผนการลงทุนทางธุรกิจอีก ห้า ปีนะครับในการที่จะพัฒนาพื้นที่เมืองรองอย่างเซ็นทรัลนครสวรรค์กับเซ็นทรัลนครปฐมด้วยมูลค่าการลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท โดยทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนตอกย้ำการเป็นผู้นำการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แบบผสมผสานที่นำโดยธุรกิจค้าปลีกโดยเป็นการต่อยอดแผนธุรกิจในช่วงระยะเวลา ห้า ปี คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยประกาศโครงการ Mixed Use แห่งใหม่ เซ็นทรัลนครสวรรค์กับเซ็นทรัลนครปฐม ด้วยงบประมาณการลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ให้กลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ใจกลางเมือง ยกระดับศักยภาพของจังหวัด ทั้งในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และพัฒนาคุณภาพชีวิต รวมไปถึงการขยายแผนร่วมกับคู่ค้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการขนส่งโลจิสติก และก็เจาะกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆที่มีกำลังซื้อสูง โดยเรื่องนี้ทางคุณชนวัฒน์เอื้อวัฒนสกุล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาและการพาณิชย์บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนบอกว่าตามแผนธุรกิจ ห้า ปี ได้ใช้เงินลงทุนมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ขยายโครงการให้ครอบคลุมกว่า สามสิบ จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อที่จะบุกเบิกเมืองที่มีศักยภาพ เพื่อที่จะยกระดับการใช้ชีวิตของผู้คนชุมชน ขยายธุรกิจของคู่ค้าให้มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ อย่างเช่นโครงการ Mixed Use ที่เซ็นทรัลโคราช รวมไปถึงโครงการที่อยู่ในแผนงาน และก็บุกเบิกในส่วนของศูนย์การค้าไปแล้ว ทั้งที่เซ็นทรัลพระนครศรีอยุธยา เซ็นทรัลศรีราชา และเซ็นทรัลจันทบุรี ส่วนเซ็นทรัลนครสวรรค์มูลค่าโครงการอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ล้านบาท บนที่ดิน สี่สิบสอง ไร่ ประกอบไปด้วยศูนย์การค้า โรงแรม คอนโดมิเนียม และสวนในเมืองขนาดใหญ่ แล้วก็ยังมีโรงพยาบาลชั้นนำในพื้นที่ที่เตรียมเปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนเซ็นทรัลนครปฐมมีมูลค่าโครงการอยู่ที่ประมาณ แปดพันสองร้อย ล้านบาท บนที่ดินเกือบร้อยไร่ ประกอบไปด้วยศูนย์การค้า โรงแรม คอนโดมิเนียม หมู่บ้านจัดสรร และสวนในเมืองขนาดใหญ่อีก สี่ ไร่ ซึ่งมีแผนเปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ส่วนเรื่องของฟุตบอลโลกนะครับที่จะมีการแข่งขันขึ้นที่ประเทศกาตาร์นะครับ